สวัสดีครับ มาอัปเดตข้อมูลประจำวันที่ 15 พฤศจิกายนนะ ก็เมื่อวานตลาดต่างประเทศก็คืออเมริกาเนี่ยก็คือปิดลบหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ปิดลบไป 207 จุดนะ ปิดไปที่ 43,750 S&P ปิดลบไป 36.21 จุดนะ ปิดไปที่ 5,949.17 จุด ส่วน NASDAQ เนี่ยก็ปิดลบเช่นกัน ก็คือปิดลบไป 123.07 จุด ก็ปิดไปที่ 19,107.65 จุดนะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน ก็กราฟอันนี้เป็นกราฟของตลาดดาวโจนส์นะ ดาวโจนส์ก็หลังจากที่ไม่ทะลุ 44,485 ก็คือเริ่มพักฐานอย่างที่คุยกันไป ก็คือดาวโจนส์เนี่ยไม่ควรหลุด 43,000 นะโดยประมาณ หากหลุดควร stop loss เพราะมีโอกาสลงมาปิด gap แถวแถว 42,200 นั่นเองนะ แต่หากยืนเหนือ 43,000 ได้ ก็มีลุ้น rebound ได้เช่นกัน เพื่อนๆก็ลองทำข้อมูลกันเพิ่มเติมดูนะครับผม ส่วนน้ำมัน WTI เมื่อคืนก็ปิดไปที่ 68.70 จุดนะ แต่ตอนเช้านี้คือ 8 โมงเนี่ย คือราคา WTI อยู่ที่ 68.51 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนั่นเองนะ ตอนนี้น้ำมัน WTI คงเล่นอยู่ในกรอบประมาณ 67.81 จนถึง 69.75 นะ ถ้าจำกันง่ายๆก็คือ 68-70 เหรียญโดยประมาณนั่นเอง หากหลุด 67.81 ก็ไหลลงต่อนะครับ แต่หากทะลุ 69.75 ก็มีโอกาสลุ้น rebound ต่อได้เช่นเดียวกัน เพื่อนๆก็ลองทำข้อมูลเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็นทองคำหลังจากไหลพักไหลลงมา ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ก็เริ่มยืนทรงๆแถวแถว 2,570 นะ ก็ตอนนี้ทองคำก็มีโอกาสลงมาทดสอบเส้น Fibo 161.8 คือแถวแถว 2,505 จุดนั่นเอง หากหลุด 2,500 จุดก็ต้อง stop loss แต่หากยืนได้ก็มีโอกาสลุ้น rebound ไปแถวแถว 2,620 จนถึง 2,650 ได้เช่นเดียวกัน เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น BTCUSDT ตอนนี้ก็คือเล่นอยู่ในกรอบประมาณ 84,300 จนถึงประมาณ 91,000 นะโดยประมาณ ตอนนี้จุด stop loss ที่สำคัญของ BTCUSDT ก็คือ 84,300 โดยประมาณนั่นเองนะครับ หากหลุดควร stop loss แต่หากทะลุ 99,000 90,980 ได้ก็มีลุ้นไปทดสอบ 95,000 โดยประมาณนั่นเองนะครับผม เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาคือเป็น SET Index ของบ้านเรากันบ้าง วันนี้ก็ต้องมาติดตามกันดูว่าบริเวณ 1,444 จุดเนี่ยจะรับอยู่ไหมหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยพอหลุดแล้วก็ลงมาแป๊บหนึ่งแล้วก็รีบ rebound กลับ วันนี้ก็ต้องมาตามดูกันต่อไป เพราะว่าเมื่อวานก็มีประกาศงบกันออกมาหลายตัวนะ ก็มีบางตัวก็ดีกว่าคาด บางตัวก็แย่กว่าคาด อย่างเช่น Gulf Energy เห็นว่าดีกว่าคาด เดี๋ยวเราไปดูกราฟ GULF กัน ซึ่งเซ็ตตอนนี้นี่ก็คงจะเล่นอยู่ในกรอบ 1444 จนถึง 1460 นะ เมื่อวานก็ขึ้นไปทดสอบ 1460 แต่ไม่ผ่านก็ลงมาปิดเป็นรูปทรง doji ก็คืออยู่ที่ 1450 นั่นเอง และเมื่อวานต่างชาติก็ขายออกมาค่อนข้างเยอะ ก็ต้องมาติดตามกันต่อ งั้นเดี๋ยวเราไปดู Gulf Energy กัน อันนี้ก็เป็น Gulf Energy นะ Gulf Energy เมื่อวานก็ปิดไปที่ 64.50 นะ ของ Gulf Energy เมื่อวานปิดไปที่ 64.50 โดยที่ราคาปัจจุบันเนี่ยคิดเป็น PE อยู่ที่ 46.25 เท่า Price per book อยู่ที่ 6.55 เท่า แล้วก็ Dividend Yield อยู่ที่ 1.38% เดี๋ยวเราไปดูกราฟของ Gulf Energy กัน อันนี้ก็เป็น Gulf Energy นะ เมื่อวานก็คือได้ลองมาทดสอบเส้น Fibo 161.8 แล้วนะ ก็คือตรงบริเวณ 62.75 แล้วก็ไหลหลุดลงไปแล้วก็รีบ rebound กลับนะ ซึ่ง rebound ขึ้นมาก็คือพยายามจะให้ทะลุเหนือ 64.75 นั่นเอง แต่ยังทะลุไม่ได้ เพราะหากทะลุได้ก็มีโอกาส rebound กลับขึ้นไปแถวๆ 66 บาทนั่นเอง ตอนนี้จุดต้านสำคัญของ Gulf Energy ก็คงอยู่ตรงบริเวณ 64 บาท 75 เช่นหากวันนี้เปิดเหนือ 64 บาท 75 ก็ target ถัดไปก็แถวๆ 66 ถึง 68 บาทนั่นเอง แต่หากยังไม่ทะลุ 64.75 ก็อาจจะพักฐานลงมาต่อก็เป็นได้ เพื่อนๆก็ต้องดูตรงบริเวณ 64.75 ดีๆนะครับ ก็คือเป็นทั้งแนวรับและแนวต้านที่สำคัญนั่นเองเพราะ Gulf Energy วันนี้ก็มีข่าวเหมือนกับว่า Gulf มีกำไรทะลัก 6,000 ล้านเนะแล้วก็สัญญาปี 68 เนี่ยมีก้าวกระโดดไปด้วย แล้วงบ Q4 ก็มีโอกาสจะ book IPP Solar อีก 1,195 เมกะวัตต์ แล้วก็ทำให้นักวิเคราะห์หลายๆรายก็บางราย up ราคาเป้าหมายใหม่ของ Gulf Energy เป็น 75 บาทต่อหุ้นนั่นเอง อันนี้ที่มาจากหนังสือพิมพ์รายวันข่าวหุ้นนั่นเอง เพื่อนๆก็ลองติดตามข้อมูลเพิ่มเติมกันดูนะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่นำมาแบ่งปันในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ โอเค แล้วเดี๋ยวจะนำข้อมูลดีๆมาอัปเดตเพิ่มเติมวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย